สวัสดีวันพฤหัสที่ 11 ตุลาปี 2567 เมื่อวานมีใครได้ตามกันบ้างไหมครับ มาต่อวันนี้เอสโตเนียพบอาเซอร์ไบจาน อาเซอร์ไบจานมีความได้เปรียบเล็กน้อยจากการไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บและฟอร์มการเจอกันที่ดีกว่าเล็กน้อย แต่เอสโตเนียเล่นในบ้านอาจเพิ่มแรงจูงใจในการแข่งขัน อย่างไรก็ตามอาเซอร์ไบจานยังน่าจะมีโอกาสชนะสูงกว่า เนื่องจากสภาพความพร้อมของทีมที่ดีกว่า ผลสกอร์ที่คาดอาเซอร์ไบจานชนะ 1-0 ไปดูกันที่คู่ต่อไปบอสเนียพบเยอรมนี เยอรมันมีความได้เปรียบในด้านฟอร์มการเล่นและคุณภาพนักเตะ แม้ว่าจะขาดผู้เล่นหลากหลายราย แต่การที่บอสเนียต้องเผชิญกับทีมที่มีความแข็งแกร่งกว่าอาจจะทำให้เป็นเรื่องยากที่จะต้านทานได้ อย่างไรก็ตามการที่เยอรมันเล่นนอกบ้านอาจจะทำให้เกมนี้ไม่ง่ายนัก ผลสกอร์ที่คาดเยอรมันเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 มาที่คู่สุดท้ายยูเครนพบจอร์เจีย ยูเครนมีความได้เปรียบในการเล่นในบ้านและมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากกว่า แม้จอร์เจียจะพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นมาก แต่ก็ยังเป็นรองในหลายด้าน เกมนี้คาดว่ายูเครนจะเน้นเกมบุกอย่างหนักเพื่อเก็บ 3 แต้ม ผลสกอร์ที่คาดยูเครนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 อ่านบทวิเคราะห์เต็มได้ที่ช่องทาง Facebook ช็อตลูกหนัง ขอให้ทุกคนโชคดี ไว้เจอกันในนัดถัดไป สวัสดีครับ